สวัสดีครับผม มื้อนี้ก็สิมาสรุปแนวทางลาวพัฒนา โค้งสุดท้าย วันศุกร์ที่ 4 สิงหา 2566 มื้อแลง 2 ทุ่มครึ่ง ทั้งหมดมี 10 สำนักดังเนาะครับท่านผู้ชม ก็เตรียมแคปหน้าจอเตรียมสมุดดินสอไว้ ถ้าจดว่าเลขตัวใดมันตรงกันเนาะพี่น้องสำนักใดเข้า ทั้งหมดมีอยู่ 10 สำนัก ก็มาเริ่มกันเลยบ่การเสียเวลาของพี่น้องเฮา ของสุดใจพารวย บนล่างวิ่งรูด 0 กับ 3 เน้นที่ 0 ส่วนเลขติดเลขวิน 901 เลขประกบกับ 345 จับคู่ออกมา 93 94 95 03 04 05 13 14 15 34 35 ตกกันตัวร่อง 91 90 01 ส่วนตัวเน้น 93 03 04 05 อันนี้ตัวเน้น เน้น 4 คู่ 4 หาง พี่น้องเฮาก็แคปหน้าจอไว้ ต่อมาของพ่อแต้ม ของพ่อแต้มเลขติดเลขวินบนล่าง 901 678 ขั้นจับ เต็มชุดก็จะได้9 คู่ 9 หาง แต่พ่อแต้มจัดให้แค่ 6 คู่ บนล่างไปกลับ ก็มี 16 18 06 08 96 98 บนล่างวิ่งรูด 3 กับ 8 เน้นที่ 8 ส่วนจับคู่ตัวเน้นก็คือ 16 18 08 แคปหน้าจอครับผม ต่อมา เสี้ยนหน้าดี เสี้ยนหน้าดีบนล่างวิ่งรูด 0 กับ 1 เน้นที่ 0 จับคู่ก็มี 19 10 12 เน้น 19 เม็ดเดียวโคโล อันนี้บนนะพี่น้อง เน้น 19 ตัวเดียวเม็ดเดียว แขนแขนเนี่ย ล่างวิ่งรูด 8 กับ 9 เน้นที่ 8 จับคู่ 89 80 90 68 69 60 เน้น 89 80 ต่อมาสำนักที่3เอ้ยสำนักที่4เซียนปาตานพี่น้อง ของเซียนปาตาน บนล่างวิ่งรูด0กับ1เน้นที่1จับคู่06 16 67 08 18 68เน้นเม็ดเดียวโคโลคือเก่าแขนแขน16อันนี้เซียนปาตานเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ของเซียนปาตาน6คู่6หางเน้นเม็ดเดียวโคโล เลขร้อยตัวฟันเม็ดเดียว ของเซียนปาตาน เซียนแท้จาก ไชว่าน อันนี้เซียนพี่ไม้ เซียนพี่ไม้บนล่างวิ่ง0กับ7เน้นที่0จับคู่กับ06 07 08 74 71 75เน้นติด0 06 07 08เซียนพี่ไม้ ต่อมาปูโคราช ปูโคราชวิ่ง1บนวิ่งลูด0โอ้ยวิ่งลูด1เป็นผู้เขียนได้แท้ยังอ่านผิดเนาะพี่น้องขอโทษขออภัยหลาย บนวิ่งลูด1จับคู่10 12 21 21 12 61 65 32ตัวเด่น10 61 12 21ล่างวิ่งลูด8จับคู่กับ87 45 34 67 90 54ตัวเด่นก็คือ87ตัวกันตัวร่องกะพิจารณาเบิ่งเด้อ พี่น้องเพราะว่าปู เน้น ติด8เม็ดเดียวโคโล ซ้ำกันกับเซียนปาตัน เลข6คู่เน้นตัวเดียว ต่อมาปู07ปู07งวดที่แล้วเข่าทั้งบนเข่าทั้งล่างเข่าตรงๆเข่าบนเข่าล่างตรงๆปู07บนวิ่ง8จับคู่กับ89 78 83 54 62 01ส่วนตัวเน้น89 78 83 ล่างวิ่งรูด3จับคู่73 23 43 72 50 49ตัวกันตัวร่อง99 88 00ส่วนตัวเน้นล่าง73 23 43ปู07เมื่อวันพุธเขาทั้งบนทั้งล่างตรงๆเด้อพี่น้องปู07ต่อมาเซียนกรุงเทพเซียนกรุงเทพบนวิ่งรูด9กับ8จับคู่80 81 82 83 90 91 92 93เน้น80 90 81 91อันนี้ตัวเน้นบน ล่างวิ่งรูด0กับ1จับคู่50 51 52 60 61 62 70 71 72ตัวเด่น50 70 51 71แคปหน้าจอได้พี่น้องเด้อมักสำนักใดอาจารย์ใดก็ได้ ต่อมากับของแอดเนาะครับท่านผู้ชมงวดที่แล้วก็เลขวิ่งรูดเข่าทั้งบนทั้งล่างส่วนจับคู่เข่า09ตรงๆส่วนเลขติดเลขวิ่งกับ09 12 34 67จับคู่ออกมากับ41 42 43 31 32 30 61 62 67บนล่างวิ่งรูด4กับ1เน้นที่4ส่วนตัวเน้นจับคู่กับ41 42แล้วก็34ไปกลับได้พี่น้องก็อย่าลืมไปกลับน้ำกลับตัวน้ำงวดที่แล้วเข้าตรงๆงวดนี้กับบ่แน่ภายหลังเข้าตรงๆภายหน้ากับบ่รู้ ไว้เข้าตัวกลับหรือตัวตรง ให้สังเกต61 61นี่ว่ามันแทบทุกสำนัก เสี้ยนปลาตาดนี่ให้เน้นอยู่ที่ พอแต้มก็เน้น16แต้มก็เน้น16เอาไปกันต่อพี่น้อง เสี้ยนหนองคาย เสี้ยนหนองคายเลขติดเลขวิ่นบนล่าง012เลขประกบกับ678บนล่างวิ่งรูด0กับ1เน้นที่1จับคู่กับ26 27 28 16 17 18 06 07 08เน้น16 17 18 3คู่3หาง กระสุดท้ายท้ายสุด ปูขุน ปูขุนเลขติดเลขวินมี8ตัว0 1 2 4 5 7 8 9บนล่างวิ่งลูด1กับ7จับคู่02 30 52 17 29 14 47ปูคะแนนให้02 17 14ส่วน3ตัว902 602 417 147ปูคะแนนให้417 147ได้พี่น้องแคปหน้าจอตามนี้ครับผม ให้สังเกตเลข6116นี่ คืองวดที่แล้วแอดกระท่วนเลข90ตรงกันหาสำนักเบิ่งงวดนี้1661 1771นี่ ตรงกัน อันนี้ของเซียนหนองคาย1661นี่ ก็เป็นตัวเน้นพร้อม ส่วนของแอดนี่ก็61 6116ให้ไปกลับนะพี่น้อง ก็เป็นตัวกันตัวร่องกะ6116ส่วนเลขวิ่งกับ1คือกัน เซียนหนองคายกับ0กับ1อันนี้ก็4กับ1ที่นี่มาเบิ่งเซียนกรุงเทพเซียนกรุงเทพก็มี61นี่พี่น้อง เซียนกรุงเทพ เซียนกรุงเทพก็มี61 71กับวิ่งกับ0กับ1เลข1นี่ วิ่ง1นี่ตรงหลาย ปู07 61บ่มี ปู07บ่มี61ปูโคราชมี61นะพี่น้องปูโคราชมี61เป็นตัวเน้นพร้อมแล้วก็วิ่ง1พร้อมให้สังเกต คืองวดที่แล้วนี่90ส้นกันหลาย09ส้นหลาย เซียนพี่ไม้บ่มี1มีแต่17บ่มี16เซียนปลาตาดนี่16เงินแล้วก็เน้น16ตัวเดียวโคโลพี่น้อง นี่16นี่ตรงหาสำนักล่ะ เซียนหน้าดีกับวิ่ง0กับ1บ่มี16มีแต่19กับวิ่ง1ของพ่อแต้มก็มี16อ่ะพี่น้อง ทวนเพราะว่าเลข1661 7117นี่เพราะว่าเลขมันตรง ทั้งหมดที่มีตรง6สำนัก ตรงหลายสำนัก เอามาแรง 2 ทุ่มครึ่ง ขอให้พี่น้องเฮาโชคๆมันๆเรื่อยๆแห้งสู่ผู้สุขคน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจพารวยนะครับเด้อ คลิปหน้าพอกันไหมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม